สั้น FC เรื่อง เพื่อนบ้านย้ายเข้ามาใหม่เป็นคนภาคอีสานจะเป็นไงไปดูกันเลย
ไปจ้า ฉัน ฉันเพิ่งย้ายมาใหม่น่ะ ฉันเป็นเพื่อนของม่อนเอง ม่อนเองจ้า
ใครมา เอ้าหวัดดีจังจัง เข้ามาก่อนสิ
สวัสดีจ้า ขอบคุณนะ
ตามฉันมา นี่ไฮนี่นี่จังจังนะเพื่อนฉันเอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เขาชื่ออะไรเหรอคะ
เขาชื่อไฮนี่
อ๋อ ไฮนี่ ไฮ ไฮนี่เป็นคนจังหวัดอะไรเหรอ ไฮนี่ ไฮนี่ตอบฉันหน่อยสิ
เอ้าเออเป็นคนกรุงเทพน่ะ
อ๋อเหรอ เออ ฉันเป็นคนชัยภูมินะ
อ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะ
เออ ฉันเป็นคนชัยภูมิก็จริงแต่ว่าฉันก็พูดภาษาอีสานไม่ได้นะพูดกลางขนาดเดียว
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ย
ทำไมมันเธอจะขำเลยล่ะ ม่อน ม่อน
หืม
ม่อน ฉันหิวอ่ะ มีอะไรให้กินไหม
อ๋อไปดูในตู้เย็นเลยมีพิซซ่าอยู่
โอเคแล้วไฮนี่ไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ไหมไม่รู้มันดิมันหายไปไหนไม่รู้
เออมันจะเปิดเรียนไม่ได้น่ะ ให้ลุงก่อน เออ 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 เออ
เสียงอะไรวะ จัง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 
อะไรเหรอ
เจได้ยินเสียงอะไรปะ
ไม่ได้ยินนะฉันกินพิซซ่าอยู่งำงำงำ
อืมโอเค โอเค โอเคโอเค
กินไหม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันไปละ ดิฉันออกไปขี่จักรยานเล่นก่อนนะ
ไอ้นี่ทำอะไรอยู่เหรอ
เดิน ไปเดินเล่นดีกว่า
เออ
อื้อ
เออ เออ เออ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เออ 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 เออ
อยู่ปะ
จังจัง จังจัง
อะไรเหรอ
แกเห็นนั้นปะ
อะไรนะ
มานี่สิ
โอเค
เบาๆนะ
โอเค
ไฮนี่มาเร็ว
โอเคกำลังไปกำลังไปแล้วกัน
ดูนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยพวกเธอมา
เฮ้ย
ทำไมไฟเป็นนางรำล่ะนน
เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม
เห็น จังจังหลบ เดี๋ยวมัน
จังจังลงมาเดี๋ยว
Action
แกมาทำอะไรนี่
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยผีไปเป็นผีอะไปเป็นผี
เฮ้ยมันมาแล้ว ไป
แกจะไปไหน
เอ๊ะเอ๊ะ
เร็วเร็วเร็วทุกคน
อ้าอะไรเนี่ยเช้าแล้วมันยังไม่ไปอีกอ่าช่วยด้วยช่วยด้วยอึกผีหายไปไหนวะนะ
อะไรเหรอ
สงสัยน่าจะโดนรีแดดเมืองไทยนะกลับแล้วละกัน
จังจังหนีอะไรมาเหรอ
อืมเธอก็อยู่ด้วยนี่เธอไม่น่าถามคำถามแบบนี้เลยนะ
ก็ฉันเห็นนะเธอกรีดมาตั้งแต่เดินหนีแล้วอะ
เมื่อกี้ตั้งแต่น้ำปากซอย
อืม
อ๋อเหรออือฮึ
เออ นี่พวกแก
เฮ้ยเดี๋ยว ใครเมื่อกี้ ใครมานอนตายหน้าบ้าน ใครมานอนจุดๆๆหน้าบ้านไฟ ไปเคาะประตูหาไฟดีกว่า
เฮ้ย
ทุกคนเงียบๆนะ
โป้ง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 
ไฟ ไฟ ไฟ
หลับอยู่แล้วเนี่ย
ไป
ไฟ
มีมีอะไรเหรอ
เธอ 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 เธอได้เห็นผีนางรำหรือเปล่าน่ะ
อืม
ก็อย่างนี้เหรอ ไม่ไม่นะทำไมเหรอ
แต่เมื่อเช้าแต่เมื่อคืนน่ะ
อืม
เราอ่ะ เห็นนางรำในบ้านพวกแกนะ
แล้วพวกแกเอาโหโหสิกรรมให้ยังอ่ะ
ยังอะดิ
เอ้ยเรื่องอะไรเหรอทำไมฉันไม่เห็นจะรู้จักอะไรเลย
แกก็ไปไปขอขมาคนที่ตาย
ไอ้นี่
อืม
เอ้า
อะไรเหรอ
เอ้าอะไรเหรอ
เออไม่มีอะไรหรอกมั้งแต่ฉันคงหลอนไปเองแหละ
งั้นฉันไปก่อนนะ
อืมอืมโอเค ไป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 พวกเรา
ไปก่อนเยอะๆล่ะ
อะไร
เธอพวกเธอ
อืม
พวกเธอนี่หน่อยนี่หน่อยเมื่อกี้ฉันอะเห็นไฟอะลางๆกลายเป็นผีลางๆเฮ้ย
ฮะ จริงเหรอ
เออ
แต่เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียง
นี่แกเป็นคน
ฉันได้ยินเสียงไฟขำ
อย่าบอกนะว่าแกเป็นคน อย่าบอกนะว่าแกเป็นคนมีเซนส์นะ
ฉันเป็นคนมีเซนส์นะ แก ฉันเหมือนย่าฉันเป็นร่างทรงอะแก
จริงเหรอ
เขาบอกว่า ถ้าเราจะดูผีนะ ผีมันจะไม่มีเงา
แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนเราไปพิสูจน์เอ้ยพิสูจน์กันไหม
ไม่ใช่ ผีอะมันจะมีเงาได้ แต่ว่าเราจะต้องเอาเกลือไปโรยรอบบ้าน ผีอะมันจะกลัวเกลือ
จริงเหรอ
เซรากาโป้ยเหรอ
สมมุติถ้าผีมันอยู่ในวงเกลือใช่ไหมเดี๋ยวมันจะแปลงร่างเป็นมนุษย์อะมันก็จะกลายเป็นผี มันก็จะกลายเป็นผีเลย
จริงดิ
ใช่
เกลืออยู่ไหนเกลือเกลือ
งั้นเดี๋ยว ไปไปหาเกลือไปหาเกลือเร็วเร็ว
ไปไปไปกันเลย
ช่วยกันหาเกลือ
ฉันได้เกลือแล้ว
มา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 
ไหน เฮ้ยแต่ว่าเราต้องทำตอนกลางคืนนะ เพราะถ้าตอนเช้าอะแสงอาทิตย์กับเกลือ มันจะละลายเว้ยเกลือมันจะละลายมันจะไม่ได้ผล
อ๋อ
อื ม
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
ปกติอยู่แล้วแหละแดดเมืองไทยเราร้อนจะตายตอนนี้ก็พักผ่อนให้เรียบร้อยก่อน
เอาผ่อนไปเยอะ
จังจัง
เนี่ยอะไรเหรอ
เดี๋ยวฉันต้องไปทำงานต่างจังหวัดนะ
ไปบ่อยจังเลยเนี่ย
อืม ไปละ บ๊ายบาย
โอ้ยรวบผมหน่อยดีกว่า ผมก็ยาวเหลือเกินหึอะไรนะไฟเปิดเหรออะดูไม่ชัด ลองไปดูก่อน ทำไมไฟบ้านเปิดอะนะ ประตูก็เปิดด้วย อะไรเนี่ยอุ๊ยขอเนี้ยนะคะ เอาไฟก็ไม่อยู่นี่ มันแปลกๆแล้วนะ เอ้าไป
เธอมาทำอะไรบ้านฉันอะ
เออฉันก็แค่สงสัยว่าทำไมไฟบ้านเธอเปิดทั้งที่เธอไม่ได้อยู่บ้านนี่นะ
อ๋อลืม
ฉันก็นึกว่ามีขโมยน่ะฉันก็เลยเข้ามา
อ๋อพอดีฉันไปข้างนอกฉันลืมอะ
โอเค โอเค
งั้นฉันขออนุญาตไปทำอะไรธุระส่วนตัวก่อนนะ
โอเค ไม่เป็นไร โทรหาม่อนดีกว่าตรึตรึตรึ
ฮัลโหล มีอะไรเหรอ
ม่อนเธอจะกลับเร็วไหมอะ จะกลับวันไหนเหรอ
ฉันกลับอาทิตย์ ฉันกลับเดือนหน้าน่ะ
โอ้โห
ฉันฉันถามไฮนี่แล้ว ไฮนี่บอกว่าน่าจะกลับมาประมาณเย็นๆน่ะ
รอให้นี่จะกลับมาประมาณประมาณเย็นๆเหรอ
อืม
เย็นวันไหนอะไม่ใช่วันนี้ใช่ไหม
น่าจะวันนี้มั้ง ไม่รู้ว่ามันบอก
แล้วถ้าไม่ใช่วันนี้ล่ะ
มันบอกแค่เย็นๆน่ะ
มาอาบน้ำแล้วแป๊บนึงฉัน
ณ ตอนกลางคืน
คนเดียวก็ไม่ได้เรียกแต่ว่าก็นี่ใครตบมือมานะเอาไปละ แปรงฟันเออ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 เสียงอะไรวะเฮ้ย ใครวะเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้นะว้ายผีอีกแล้วทำไมดีทำไมดีม่อนม่อนม่อนเดี๋ยวนี้เลยกดอีกม่อนม่อนม่อน
ตูดตูดตูด
เอาเอาตื่นเออทำไมอะเอิมเออนักวิ่งทีมชาติเอ้ยบ้านฉันมีเซนส์ฉัน ลองขยิบตาดีกว่า อือไอ้ยแป๊บนึงขอไม่ขอไม่เฮ้ยแม่ตายแล้วแม่ไม่น่าเลยเอ้ยเอ็มเอ่อต้องการอะไรเหรอคะอืมเออฮะอุ๊ยตายแล้ว เออต้องต้องการอะไรเหรอคะ
แกสายหัวออกจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ไม่รู้ ว้ายตายแล้วขอโทษค่ะ หัวเราะหัวเราะหัวเราะ น้อยแน่สมยอมนะ เดี๋ยวกลับมาคืน
โปรดติดตามตอนต่อไป